สารชีวภาพกำจัดโรคพืช และแมลงศัตรูพืช ประสิทธิภาพสูงต้นแบบการผลิตเชิงพาณิชย์ การเพาะปลูกในระบบเกษตรอาจมีปัญหาแมลงศัตรูพืชระบาดได้ ความเสียหายจากโรคพืช ก่อให้เกิดความเสียหาย และมีผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรทุกราย ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้คุณภาพ ปริมาณการผลิตลดลง หรือผลผลิตเสียหาย จนไม่สามารถนำไปจำหน่ายได้ และส่งผลต่อผู้ผลิต เกษตรกรไทยนิยมใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชและโรคพืช เป็นจำนวนมากขึ้น เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งผลกระทบของสารเคมีทางการเกษตรส่งผลให้เกิดการสะสมของสารเคมีในห่วงโซ่อาหาร มีผลกระทบต่อสุขภาพเมื่อได้รับสารกำจัดศัตรูพืชเข้าสู่ร่างกาย รวมไปถึงมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งการแพร่กระจายสู่อากาศสะสมในแหล่งน้ำและในดิน มีผลต่อแมลง หรือสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติที่เป็นประโยชน์ B plus ชีวภัณฑ์กำจัดโรคพืช และแมลงศัตรูพืช เทคโนโลยีนี้ใช้แบคทีเรียตรึงไนโตรเจน และแบคทีเรียที่ละลายฟอสเฟต และสารเสริมประสิทธิภาพปริมาณเล็กน้อย เป็นวัตถุดิบ และใช้เทคโนโลยีไมโครเอนแคปซูเลชันผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิส สายพันธุ์ พี เอส บี สิบห้า และบาซิลลัสวาลิสมอร์ทิสสายพันธุ์ ที ยู อ เก้า ยี่สิบเอ็ด ที่มีความสามารถในการผลิตสารเซอแฟกติน และอินทูลิน A สูงกว่าเชื้อสายพันธุ์เดียว ซึ่งมีการผสมกับ บี ที ให้อยู่ในรูปแบบ freeze dry วิธีใช้อัตราใช้ ห้าสิบ กรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ สิบห้าถึงสามสิบ วัน น้ำหนักสุทธิ ห้าสิบ กรัม และสามารถรักษาความอยู่รอดของแบคทีเรียได้ดี และมีอายุการเก็บรักษา สอง ปี ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด เพื่อรองรับนโยบายการลดการใช้สารเคมี ป้องกันกำจัดศัตรูพืช และโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี Model ผลิตภัณฑ์นี้สามารถเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในพืชและดิน ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช ภูมิคุ้มกันของพืช และเพิ่มผลผลิต ตลอดจนผลิตภัณฑ์นี้ช่วยลดต้นทุนแรงงาน และการผลิต และปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้สมบูรณ์ขึ้น มีประสิทธิภาพสูงในการควบคุมโรคพืชได้ดีทัดเทียมกับสารเคมี สามารถลดการใช้สารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ข้าว พืชผัก และไม้ดอกไม้ประดับ ที่ต้องการลดการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช และผู้ที่นิยมปลูกผักกินเอง ตลอดจนผู้ประกอบการที่มองหาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อการลงทุน